สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ร่างกายของเรามีระบบไหลเวียนเลือดที่มีหัวใจทำหน้าที่เป็นปั๊มสูบฉีดอย่างทรงพลัง แต่คุณรู้ไหมคะว่า เรายังมีระบบไหลเวียนอีกระบบหนึ่งที่ทำงานคู่ขนานกันไปอย่างเงียบๆ และมันคือระบบท่อระบายน้ำและรีไซเคิลที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการดีท็อกซ์และภูมิคุ้มกันของเราค่ะ ระบบนั้นก็คือ ระบบน้ำเหลืองค่ะ ให้เรานึกภาพว่าระหว่างเซลล์ต่างๆ ทั่วร่างกายของเรา มีถังขยะเล็กๆ อยู่ค่ะ ทุกวันเซลล์จะทิ้งของเสีย สารพิษ และเศษซากเซลล์ที่ตายแล้วลงในถังขยะนี้ และระบบน้ำเหลืองก็คือ ทีมพนักงานเก็บขยะ ที่จะคอยเก็บของเสียเหล่านี้ออกจากพื้นที่ เพื่อนำไปกำจัดทิ้งค่ะ นอกจากนี้ ระบบน้ำเหลืองยังทำหน้าที่เป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองค่ะ ท่อน้ำเหลืองคือทางด่วนของเซลล์เม็ดเลือดขาว และตามทางด่วนนี้ก็จะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนด่านตรวจที่คอยกรองและดักจับเชื้อโรค หรือสิ่งแปลกปลอมที่เล็ดลอดเข้ามา เพื่อทำลายทิ้งก่อนที่จะก่อให้เกิดการติดเชื้อค่ะ ปัญหาใหญ่ของระบบนี้ก็คือ มันไม่มีปั๊มเหมือนระบบไหลเวียนเลือดค่ะ การไหลเวียนของน้ำเหลืองต้องอาศัยการบีบตัวของกล้ามเนื้อจากการเคลื่อนไหวของเราเป็นหลัก ดังนั้นถ้าเราใช้ชีวิตแบบนั่งนั่งนอนนอนไม่ค่อยขยับตัว ก็จะทำให้ระบบนี้ติดขัด หรือเกิดภาวะท่อตันได้ง่าย ๆ ค่ะ การเข้าใจระบบที่ทำงานอยู่เบื้องหลังฉาก คือการดูแลสุขภาพได้ครบวงจร และการนำความเข้าใจนี้มามอบให้คุณผู้ฟัง ก็คือภารกิจที่พวกเรา HealthDeeStory ตั้งใจทำเพื่อคุณค่ะ หากชื่นชอบเรื่องราวสุขภาพดีๆ แบบนี้ ก็ฝากกดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เมื่อท่อระบายน้ำของเราตันจะเกิดอะไรขึ้น ของเสียก็จะเริ่มสะสมทำให้เรารู้สึกเฉื่อยชา บวมง่าย เป็นเซลลูไลท์ และที่สำคัญคือภูมิคุ้มกันจะอ่อนแอลง เพราะด่านตรวจทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะ แล้วเราจะช่วยให้ท่อระบายน้ำของเราไหลคล่องได้อย่างไร วิธีที่ดีที่สุดก็คือ การเคลื่อนไหวค่ะ การออกกำลังกายทุกรูปแบบจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำเหลืองได้ดีเยี่ยม อีกวิธีที่ทรงพลังก็คือ การหายใจเข้าลึกๆให้ถึงท้อง เพราะการเคลื่อนไหวของกระบังลมจะช่วยนวดและปั๊มท่อน้ำเหลืองขนาดใหญ่ในช่องอกของเราค่ะ และอีกเทคนิคที่น่าสนใจก็คือการแปรงผิวแห้งก่อนอาบน้ำเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำเหลืองที่อยู่ใต้ผิวหนังค่ะ อย่าปล่อยให้ระบบกำจัดของเสียในร่างกายของคุณติดขัดนะคะ การลุกขึ้นมาขยับร่างกายและหายใจให้ลึกขึ้นในแต่ละวัน คือวิธีที่ง่ายที่สุดในการดูแลระบบที่ถูกลืมนี้ เพื่อให้คุณมีสุขภาพที่ดี และภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงค่ะ